คืนนี้ มีเรื่องผีมาเล่า สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน เหตุการณ์ในวันนี้ก็เป็นประสบการณ์หลอนๆอีกหนึ่งเรื่องราวที่ผมนำมาเล่านะครับ โดยผมจะพาทุกท่านนั้นย้อนกลับไปเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้ว ในช่วงที่ผมเรียนอยู่ที่มหาลัยแห่งหนึ่ง ในจังหวัดสกลนครนะครับ โดยฝั่งตรงข้ามที่มหาลัยที่ผมเรียนนั้น ก็จะเป็นเซเว่น และเป็นซอยลึกเข้าไปด้านใน ซึ่งเมื่อเราเดินเข้าไปด้านในก็จะมีแต่หอพักนักศึกษาเต็มไปหมดเลย เพราะมหาลัยกับเทคนิคนั้นอยู่ข้างกันพอดี กิจการหอพักที่นี่จึงมีกันเยอะมากๆ แต่บางหอนั้นนะครับ ก็ต้องจ่ายค่าหอเป็นรายเทอม บางหอก็จ่ายค่าหอเป็นรายเดือน แต่ก่อนที่มหาลัยจะเปิดนั้น นักศึกษาทุกคนก็จะเดินลัดเลาะไปตามซอยต่างๆ เพื่อหาดูหอพักว่าว่างกันไหมนะครับ เพราะที่ที่ค่อนข้างสะดวกหน่อย ติดกับถนนก็จะแพงมาก แต่ถ้าถัดลึกลงไปใต้ซอยเรื่อยๆ ราคาก็จะลดลงเรื่อยๆ ตามสิ่งอำนวยความสะดวกด้วย ในตอนที่ผมไปหาหอพักนั้น ก็มีเพื่อนที่เรียนจบม.6 มาด้วยกัน พาไปเดินดูนะครับ ด้านเพื่อนผมเองก็ไม่ได้อยู่ในตัวเมืองมาก่อนด้วย ก็เลยพากันสุ่มๆ แล้วเดินโทรถามเรื่อยๆ เพื่อเปรียบเทียบราคา โทรไปถามหลายหอราคาก็เท่าๆกันแทบจะทั้งหมด ผมกับเพื่อนใช้เวลาเกือบครึ่งวันในการเดินหาหอพักกันเลย และก็มาหยุดพักอยู่ใต้ต้นไม้ต้นหนึ่ง จากปากซอยถนนใหญ่เข้ามาก็ถือว่าไกลพอสมควร ในตอนที่พักใต้ต้นไม้ต้นนั้น อยู่ๆนั้นผมก็หันไปดูป้ายด้านหลัง ก็เห็นว่าป้ายเขียนไว้ว่ามีห้องว่าง ผมจึงลองโทรสอบถามดู เพราะไหนๆก็ได้มาถึงนี่แล้ว หลังจากที่ผมโทรไปสอบถามดูนั้น ก็ได้ทราบว่า ราคาหอนี้เมื่อเปรียบเทียบกับหออื่นๆที่ว่าง ที่ผมได้โทรไปถามแล้วนั้น ราคาค่อนข้างจะถูกกว่าเพื่อนด้วย ถูกกว่าเป็นหลักพันเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าผมก็มองดูสภาพหอก่อน ว่าลักษณะมันเป็นยังไง มันก็เป็นหอพัก2ชั้นแบบห้องแถว2ชั้น แต่ห้องที่ว่างนั้นก็มีทั้งชั้น1และชั้น2จนน่าแปลกใจเลยว่าทำไมหอถึงไม่เต็ม เพราะสภาพหอไม่ได้เก่าอะไรมากเลยนะครับ แต่ตอนนั้นผมก็คิดว่าสงสัยมันไกลเกินไป คนเขาอยากจะอยู่ใกล้ถนนใหญ่มากกว่า ซึ่งก็ยอมรับว่าสภาพหอก็ไม่ได้ใหม่มาก แต่ผมก็อยากจะดูด้านในว่าสภาพมันเป็นยังไง ผมกับเพื่อนจึงพากันเดินเข้าไปด้านใน ก็ไปเจอเจ้าของหอเข้าพอดี เลยได้บอกแกไปว่าที่โทรมาถามเมื่อสักครู่ พอดีอยู่หน้าหอก็เลยได้ลองเข้ามาดู ทางเจ้าของนั้นก็เป็นป้าแก่ๆ แกดูท่าทางใจดีด้วยนะครับ แกก็เลยพาผมกับเพื่อนขึ้นไปดูห้องพัก พอพวกผมไปดูห้องพักแล้ว ก็เป็นห้องที่ไม่ได้เก่าอะไรมากเลย สภาพอยู่ได้ และมีห้องน้ำอยู่ในตัวด้านในของห้องด้วย ซึ่งตัวผมเองพักคนเดียวอยู่แล้ว ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ เพื่อนที่มาด้วยนั้น เขาก็เรียนอีกที่หนึ่ง แต่แค่พาผมมาหาที่พักเฉยๆแค่นั้นเอง วันนั้นผมก็ขอดูห้องแกทั้งชั้นหนึ่งและชั้นสอง สภาพนั้นก็ไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่ คือไม่ได้เก่าหรือไม่ได้ใหม่อะไรนะครับ ผมเห็นว่าชั้นสองน่าจะเย็นดี และอยู่ท้ายซอยด้วย แถมรอบๆนั้นก็เป็นทุ่งหญ้าน่าจะร่มรื่นดีด้วย จึงบอกกับแกไปว่า ผมตัดสินใจที่จะเอาห้องพัก และได้จ่ายมัดจำแกไว้ 1,000 บาท ส่วนที่เหลือนั้น แกให้ผมเอามาจ่ายในวันที่ผมขนของเข้ามาครับ แล้ววันเปิดเทอมก็มาถึง ผมก็ได้ย้ายเข้ามาอยู่ที่หอพักแห่งนี้ แต่ผมไม่มีรถมอเตอร์ไซค์หรือรถจักรยานนะครับ จึงอาศัยเดินไปกลับระหว่างหอพักกับมหาลัยเอา ก็เห็นคนอื่นก็เดินกันอยู่ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ช่วงแรกๆนั้นก็ปกติดี แต่ผมก็แปลกใจตั้งแต่ย้ายเข้ามาแรกๆแล้ว มันมีอยู่วันหนึ่ง ช่วงที่ผมไปซื้อกับข้าวเย็น แล้วก็กลับเข้ามา ก็เห็นทั้งหอนั้นเปิดไฟแค่ไม่กี่ห้อง ที่เหลือปิดไฟ นี่ก็สงสัยว่าจะเป็นห้องว่าง แต่ผมก็คิดว่าสงสัยมันยังไม่เปิดเทอมดี คนที่เขาเช่าเขาอาจจะยังไม่ได้เข้ามาอยู่ก็ได้ แต่ผมก็ไม่ได้อะไรนะครับ แต่ดูแล้วชั้นสองที่ผมอยู่นั้น น่าจะมีแค่ห้องผมแค่ห้องเดียว แต่ผมก็นึกเล่นๆอยู่ในใจเหมือนกัน ว่าหอก็ไม่ได้โทรมอะไรมาก ทำไมถึงไม่ค่อยมีคนมาพัก ราคาก็ถูกกว่าหออื่นด้วย สงสัยมันไกลจากแหล่งกับข้าวและที่เรียนเกินไปละมั้ง ตกดึกในคืนนั้น ผมก็ยังนั่งทำรายงานเตรียมส่งอาจารย์อยู่เลย ซึ่งปกติแล้วผมจะเข้านอนตั้งแต่4 ทุ่มแล้ว แต่เวลาตอนนั้นผมก็มองดูนาฬิกาก็ตีหนึ่งกว่าแล้ว เป็นคืนแรกที่ผมนอนดึกเลย เพราะผมเร่งงาน แต่อยู่ดีๆนั้นนะครับ ก็ปรากฏเป็นเงาคนปรากฏขึ้นอยู่หน้าห้องผม ตรงผ้าม่านหน้าต่างพอดีเลยนะครับ ผมจึงหันไปมองแล้วก็เพ่งดูว่าใช่เงาคนหรือเปล่า สักพักผ้าม่านผมก็ปลิวสะบัดเหมือนลมพัด แล้วเงานั้นก็หายไปด้วย ผมก็คิดสงสัยอยู่ว่าตาฝาดแน่ๆ แต่พอดึกจนจะ 2:00 แล้ว ผมจึงเซฟงานแล้วปิดคอมแล้วก็ล้มตัวลงไปนอน แต่ในขณะที่ผมนอนไปได้สักพัก ผมกลับได้ยินเสียงเหมือนคนกำลังลากโต๊ะหรือเก้าอี้ดังเอียดอาร์ตมาจากห้องข้างๆ จนทำให้ผมนอนแทบจะไม่หลับเลย ผมก็ได้แต่บ่นในใจ ว่าใครมาลากอะไรเวลานี้วะ แล้วในคืนนั้นผมก็เผลอหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้เลยนะครับ พอวันรุ่งขึ้น ตอนที่ผมกำลังจะออกไปเรียนนะครับ ผมก็หันไปมองที่หน้าต่างห้องข้างๆ เพราะว่าผมสงสัยตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ว่าทำอะไรกลางค่ำกลางคืนไม่ยอมหลับยอมนอนเลย พอมองลอดบานเกล็ดหน้าต่างเข้าไป ผมก็เห็นคนนอนอยู่บนที่นอน ผมก็เลยไม่ได้ใส่ใจอะไรนะครับ แล้วผมก็ไปเรียนตามปกติ พอเลิกเรียนกลับมา ผมก็เดินมาที่ห้อง แต่ผมก็พยายามมองเข้าไปในห้องนั้นอีกนะครับ ผมก็เห็นแต่ที่นอนเปล่ากับข้าวของที่อยู่ในห้อง ในคืนนี้ก็เป็นอีกคืนที่ผมนอนค่อนข้างดึก เพราะผมนั่งทำงานอยู่ แต่ในขณะที่ผมนั่งพิมพ์งานอยู่นั้น เชื่อไหมครับ จู่ๆกลับมีเสียงเคาะประตู3 ครั้ง เป็นเสียงเคาะที่ดังมาก ผมจึงตะโกนออกไปว่า ใครครับ ก็ไม่มีเสียงตอบอะไรเลย ผมจึงรีบวิ่งไปเปิดประตูดู กลับไม่พบใครเลยที่อยู่หน้าห้อง ทั้งๆที่ผมก็รีบเปิดทันทีที่ตะโกนถาม แต่ก็คิดในใจว่าไม่น่าจะมีอะไรหรอก แล้วมานั่งทำงานต่อไปจนถึงเที่ยงคืน จังหวะที่กำลังนั่งพักอยู่นั้น ผมก็ได้ยินเสียงเหมือนลูกแก้วตกพื้น แล้วก็เด้งขึ้นเด้งลงจนหยุด ดังแบบนี้อยู่ 3-4 ครั้ง แต่ในใจผมนั้นก็ได้แต่บ่นนะครับ ว่าห้องข้างๆทำอะไรอีกแล้ววะ ดึกดึกดื่นดื่นทำไมไม่ยอมหลับยอมนอน ไม่เกรงใจห้องอื่นเลยเหรอ พอผมเริ่มร้อน ผมจึงกะว่าจะไปอาบน้ำให้เย็นๆก่อนแล้วค่อยมานอน เพราะในวันพรุ่งนี้มันเป็นวันเสาร์ ผมตื่นสายได้ แล้วค่อยเอางานไปส่งที่โต๊ะอาจารย์ก็ได้ ด้วยความที่ผมอยู่คนเดียว แล้วห้องน้ำมันก็อยู่ในตัวห้องพอดี ผมก็ไม่ได้ปิดประตูห้องน้ำ เพียงแค่แง้มๆเอาไว้เฉยๆเท่านั้นนะครับ แต่ในขณะที่ผมกำลังอาบน้ำอยู่นั้น จู่ๆประตูมันก็ปิดเข้าเองจนดังปั้ง ทำเอาผมสตันไป10 วิเลยเพราะผมตกใจจริงๆครับตอนนั้น อีกอย่างถ้าห้องน้ำอยู่นอกตัวห้องหรืออยู่ด้านหลังห้องก็ยังพอคิดได้นะครับว่าสงสัยลมแรงแล้วมันพัดประตูปิด แต่นี่มันอยู่ในห้องแท้ๆลมจะมาจากไหนกันจึงสามารถทำให้ประตูมันปิดเข้าอย่างแรงจนดังปั้งได้ ผมตอนนั้นก็เริ่มระแวงแล้ว จึงหยิบผ้าเช็ดตัวมาเช็ดตัวเพื่อที่จะรีบออกจากห้องน้ำ แต่ในขณะที่ผมยืนเช็ดตัวอยู่นั้น ผมก็ได้ยินเสียงลากเก้าอี้กับโต๊ะคอมอีกแล้ว แล้วสักพักก็มีเสียงเหมือนคนกำลังนั่งเล่นคอมผมอยู่ เสียงคีย์บอร์ดเหมือนกำลังถูกพิมพ์ดังอยู่ต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กอยู่ ผมจึงรีบเปิดประตูผงะออกมาจากห้องน้ำเพื่อดูว่าใครหรืออะไรอยู่โต๊ะคอมผม เชื่อไหมครับว่าไม่มีอะไรเลย แต่หน้าคอมผมนั้นกลับมีการพิมพ์ตัวอักษรเต็มหน้าเวิร์ดผมเลยแต่ไม่ได้พิมพ์เป็นประโยคอะไรนะครับ สิ่งที่พิมพ์นั้นก็เป็นแค่ตัวอักษรมั่วๆเต็มหน้างานผมไปหมด ผมเริ่มระแวงแล้วตอนนั้น และก็เริ่มที่จะกลัวด้วยเพราะผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ผมจึงลบตัวอักษรที่ถูกพิมพ์ใส่มาในเอกสารงานผมออกแล้วก็รีบเซฟงาน แล้วรีบปิดคอมทันทีเลยนะครับ แล้วผมก็มานั่งสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็รีบไปนอนทันทีเลย แต่ในขณะที่ผมกำลังนอนอยู่นั้น อยู่ๆผมกลับรู้สึกว่ามีมือเย็นๆมาจับที่ขาของผม ผมจนสะดุ้งแล้วก็รีบลุกขึ้นมาอย่างไว ผมที่เริ่มกลัวก็มองไปรอบๆห้อง แล้วก็เวลาตอนนั้นน่าจะเป็นเวลาตี 2 ตี 3แล้วนะครับ แต่ก็ไม่มีอะไรผิดปกติเลยในห้อง แต่พอผมล้มตัวลงนอนอีกรอบผมกลับได้ยินเสียงลากเก้าอี้หรือโต๊ะจากห้องข้างๆอีกแล้วเสียงดังเอียดอาร์ตอีกแล้วด้วย ถึงจะรำคาญแต่อีกใจมันก็ขานว่าอย่างน้อยเราก็ยังมีเพื่อนที่เขายังไม่นอน แต่อีกใจก็รู้สึกรำคาญเสียงนี้มาก ผมจึงตัดสินใจออกไปจากห้องแล้วก็ไปยืนอยู่หน้าห้องข้างๆพอผมไปถึงประตูห้องนั้นนะครับเสียงลากนั้นก็ยังคงอยู่ ผมจึงเคาะแล้วเรียกคนในห้องแต่พอผมเคาะประตูทุกอย่างก็เงียบไปเฉยๆผมเรียกอยู่ตั้งนานก็ไม่มีใครเปิดประตู ผ่านไปหลายวันก็ยังคงได้ยินเสียงลากแปลกๆนั้นทุกคืนแม้ว่าผมจะเห็นคนนอนอยู่ในห้องด้านในก็ตาม แต่ตั้งแต่ที่ผมมาอยู่นั้นผมก็ยังไม่เคยพบกันแบบจังๆสักทีกับเจ้าของห้องนั้น เห็นแค่ว่านอนอยู่บนที่นอนเวลาเดินผ่าน แล้วมีอยู่วันหนึ่ง หลังจากที่ผมกลับจากเรียนแล้วก็พอดีผมเจอกับผู้เช่าที่อยู่ด้านล่างผมจึงได้มีโอกาสถามว่าได้ยินเสียงลากอะไรดังจากชั้นบนไหม ปรากฏว่าไม่มีใครได้ยินอะไรเลย แล้วในคืนนั้น ในขณะที่ผมกำลังนอนอยู่นั้น ผมก็ได้ยินเสียงลูกแก้วตกกระทบพื้น แล้วก็เด้งขึ้นเด้งลงอีกหลายรอบ จนผมเริ่มจะรำคาญแล้วด้วย พอมองไปที่หน้าต่างก็พบเงาคนยืนอยู่ ด้วยความรำคาญและอยากรู้ว่ามันคืออะไรด้วย ผมจึงรีบวิ่งไปเปิดประตูออก ก็ไม่พบใครเลย พอกลับมาที่ห้อง ก็พยายามดูที่ผ้าม่านก็ไม่พบอะไรเช่นกัน ผมจึงตัดสินใจว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้แหละจะแจ้งเจ้าของหอพัก พอเริ่มจะไม่ไหวแล้ว แต่พอล้มตัวลงที่จะนอนต่อ เสียงลากกลับดังขึ้นอีกครั้ง ผมก็ทนไม่ไหวแล้วตอนนี้ จึงตัดสินใจเปิดประตูออกไปอีกรอบ แล้วผมก็เดินไปเคาะห้องข้างๆอีกรอบ ก็ไม่มีคนเปิด ทุกอย่างก็เงียบเหมือนเดิม ผมที่พยายามมองเข้าไปในห้อง ก็เห็นแต่ความมืดด้านใน เพราะด้านในก็ไม่ได้เปิดไฟด้วย จึงไม่เห็นว่าเขาทำอะไร แต่ผมก็ตะโกนเข้าไปนะครับ ว่าจะลากอะไรทุกคืนนักหนา มันเสียงดังรบกวนนะครับ แล้วผมที่กำลังเดินกลับมาที่ห้อง เพื่อที่จะเข้าห้องตัวเองอยู่นั้น แต่จู่ๆประตูห้องนั้นกลับเปิดออกมาเฉยเลย ในคืนนั้นก็ค่อนข้างจะมืดด้วย แสงไฟจากถนนก็พอเห็นแค่สลัว จึงทำให้เห็นว่าเป็นผู้ชายรูปร่างผอม แล้วผู้ชายคนนั้นก็พูดกับผมด้วยน้ำเสียงแผ่วๆว่าขอโทษครับ ผมจึงได้พูดกับเจ้าของห้องนั้นไปว่า มันดึกมากแล้วนะครับ รบกวนถ้าจะทำอะไร ขอให้ทำช่วงกลางวันหรือช่วงหัวค่ำได้ไหมครับ มันดังไปรบกวนผู้เช่ารายอื่นด้วย เจ้าของห้องพักนั้นก็พยักหน้าแล้วปิดประตูเข้าไป ผมเจอเหตุการณ์แบบนี้อยู่ช่วงใหญ่ๆ แล้วในใจตอนนี้ก็คิดว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้แหละจะคุยกับทางเจ้าของหอพัก และในเช้าวันต่อมา พอดีผมจะไปส่งงาน ผมก็เจอเขากับเจ้าของหอพัก ทางเจ้าของหอพักก็ยิ้มให้ผม ผมจึงยิ้มตอบกลับไป แล้วเดินไปหาแก แล้วบอกแกว่าให้แจ้งห้องข้างๆให้ผมหน่อย อย่าทำเสียงดังนัก เสียงดังทุกคืนเลยจนผมนอนไม่ได้ แล้วผมก็บอกแกไปว่า ผมได้ไปเคาะห้องพูดคุยกับเขาแล้วเมื่อคืน แต่อยากให้ทางป้าเจ้าของหอช่วยบอกเขาอีกรอบ เขาจะได้เกรงใจ ป้าแกก็ทำหน้าตาแปลกๆ แล้วผมก็เอางานเข้าไปส่ง แต่พอผมกลับมาจากข้างนอกตอนเย็น ก็เจอเขากับลุงแก่ๆคนหนึ่ง ลุงคนนี้นั้นแกรีบเดินเข้ามาหาผมทันที แล้วถามผมว่า มีอะไรหรือหนู ห้องข้างๆเสียงดังเหรอ ผมจึงตอบลุงแกไปว่า ใช่ครับ ลุงคนนี้ที่แท้ก็เป็นพี่ชายของป้าแกนั่นเอง แกจึงบอกกับผมว่าไม่น่าใช่นะหนู หูฝาดไปหรือเปล่าหรือไม่ก็เป็นห้องอื่นแล้วล่ะ ผมก็ยืนยันกับแกไปนะครับว่าห้องข้างๆจริงๆแล้วผมก็ได้ไปเคาะเรียกเขาออกมาพูดคุยแล้วเมื่อคืน ลุงแกก็ทำหน้าตาตกใจแล้วก็อ้ำอ้ำอึ้งอึ้ง แต่สุดท้ายนะครับลุงแกก็บอกว่า หนูห้องข้างๆมันห้องเปล่านะไม่มีคนเช่า ลุงจะไม่มีได้ไงเมื่อคืนผมยังคุยกับเขาอยู่เลย ผมโต้กับลุงอยู่พักหนึ่ง ลุงแกก็เลยพาผมเดินขึ้นมาแล้วก็พาผมไปที่ห้องข้างๆพร้อมกับถือกุญแจห้องนั้นมาด้วย พอมาถึง ลุงแกก็ใช้กุญแจไขประตูแล้วเปิดห้องเข้าไปนะครับ พอเปิดประตูเข้าไป รู้ไหมครับผมตกใจมากเพราะในห้องนั้นไม่มีโต๊ะหรือเก้าอี้สักตัวเลย มีแค่ที่นอนกับตู้เสื้อผ้าที่เป็นของหอพัก แต่ทุกครั้งที่ผมมองเข้าไปเวลาที่ผมไปเรียนนั้น ผมกลับเห็นคนนอนอยู่จริงๆแถมยังมีข้าวของอื่นๆอยู่ในห้องอีกด้วย ผมได้แต่กลับมาที่ห้องด้วยความสงสัย แต่จากที่ผมเห็นนั้นมันก็ไม่มีใครอยู่จริงๆจนในคืนนั้นเวลาประมาณเที่ยงคืนก็มีคนมาเคาะห้องผมเสียงดังมากผมจึงไปส่องดูตรงหน้าต่างบานเกล็ดว่าเป็นใครกันนะ ผมก็เห็นแต่เงาสีดำยืนอยู่ ผมจึงมาเปิดประตู พอผมเปิดประตูออกมาแล้วเชื่อไหมครับไม่มีใครเลย แล้วเสียงลากพวกโต๊ะพวกเก้าอี้นั้นก็ดังขึ้นอีกครั้ง ที่แน่ๆเลยมันดังออกมาจากห้องข้างๆนั้นจริงๆผมที่ตอนนี้ทำใจกล้าๆกลัวๆไปยืนอยู่ด้านหน้าห้องห้องนั้น จนแน่ใจว่าใช่แน่นอนเพราะเสียงมันลอดออกมาจากทางประตู วันนี้เป็นวันที่ดวงจันทร์ค่อนข้างเต็มด้วย แสงจากไฟถนนบวกกับแสงจันทร์จึงทำให้มันสว่างไปกว่าทุกวัน ผมจึงพยายามมองลอดหน้าต่างเข้าไปดูว่าตกลงแล้วมันอะไรกันแน่ ด้านในห้องนั้นในคืนนี้ค่อนข้างที่จะมองเห็นนะครับเพราะว่ามันสว่างจากด้านนอกเข้าไปจึงทำให้ผมมองเห็นด้านในได้ชัด แต่สิ่งที่ผมกำลังเห็นในตอนนี้นั้น ทำให้ผมแทบช็อกเลย มีผู้ชายคนหนึ่งกำลังลากเก้าอี้มาไว้ตรงกลางห้อง แล้วเสียงเหมือนลูกแก้วตกพื้นนั้น เชื่อไหมครับมันเป็นเสียงขาเก้าอี้ไปชนกับขวดแก้วแล้วก็ล้มลงแล้วก็เด้งขึ้นเด้งลงจนหยุดเอง จากนั้นผู้ชายคนนี้ก็เดินเหยียบขึ้นไปบนเก้าอี้ แล้วด้านบนนั้นเป็นพัดลมเพดาน ซึ่งผู้ชายคนนี้ได้เอาเชือกหย่อนลงไว้แล้ว จากนั้นก็เอาคอเข้าไปในเชือก แล้วใช้เท้าเขี่ยเก้าอี้จนล้ม แล้วทั้งตัวก็ถูกเชือกเส้นนั้นแขวนอยู่กับพัดลมเพดาน ดิ้นไปดิ้นมาจนนิ่งไป ผมตกใจมากจนก้าวขาไม่ออกจริงๆนะครับ เหมือนทุกอย่างมันชาไปหมด ประสาทสัมผัสผมนั้นมันไม่ตอบสนองอะไรผมเลย ในขณะที่ผมกำลังเริ่มถอยออกมาจากหน้าต่างนั้น ร่างผู้ชายคนนั้นที่แน่นิ่งไปนั้น กลับหันหน้ามามองที่ผม แล้วก็แสยะยิ้มให้ด้วยใบหน้าอันน่าสยดสยองมาก พอผมตั้งสติได้ ผมรีบวิ่งลงมาจากชั้นสองทันที แล้วผมก็รีบโทรหาเพื่อนให้มารับไปหอมันก่อน พอไปถึงหอของเพื่อนผม ผมก็ได้เล่าเรื่องราวให้เพื่อนมันฟัง แต่ก็มีรุ่นพี่คนหนึ่งที่พักอยู่ในหอนั้นกับเพื่อนผม นั่งฟังอยู่ด้วย แกก็เลยเล่าประวัติหอนั้นให้ฟัง ว่าทำไมถึงราคาถูก แต่ไม่มีคนพัก ซึ่งความจริงที่ปรากฏนั้นก็คือ ในชั้นที่สองมีนักศึกษาผู้ชายคนหนึ่ง อกหักโดนแฟนบอกเลิก แล้วก็ผูกคอตายในห้องพัก พวกที่อยู่เก่าเขาจะรู้จะไม่เข้าไปพัก ถึงแม้ว่ามันจะถูกก็ตาม แต่คนที่มาเรียนใหม่ที่ไม่รู้ประวัติก็จะพากันเข้าไปพัก ว่ากันว่าชั้นที่สองนั้นใครไปพักก็จะเจอหมด ผมก็ว่าแล้วว่าทำไมถึงไม่มีคนมาพัก มีแค่ชั้นล่างไม่กี่ห้อง และหลังจากคืนนั้น เช้ามาผมก็ขอย้ายออกจากหอป้าแก แล้วก็ขนข้าวของออกมาอยู่กับเพื่อนชั่วคราวไปก่อน พอได้หอใหม่ก็ได้ย้ายออกไป แต่ทุกครั้งที่ผมผ่านหอพักนั้น ภาพนั้นก็ยังตามหลอกหลอนผมอยู่ จนถึงทุกวันนี้ ผมก็ยังจดจำเหตุการณ์ต่างๆได้ไม่เคยลืมเลยนะครับ นี่ก็เป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเองเมื่อสมัย 20 กว่าปีที่แล้ว หากใครที่จะไปเช่าบ้านหรือหอพักอยู่นั้น ก็ขอให้ทุกท่านลองสืบประวัติดูดีๆก่อนนะครับ อย่าเห็นแก่ราคาถูก เพราะว่ามันอาจจะมีประวัติที่ไม่ดีเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้วก็ได้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดเรื่องเล่าใหม่ๆ ที่จะนำมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับ